ด้วยความที่เรา ให้รางวัลคนดูมา 2 EP แล้วครับผม 2 EP ที่ผ่านมาค่อนข้างจะหวานมากๆ EP นี้ก็เลยมันต้องเดี๋ยวคนดูจะเลี่ยนไปแล้วมันต้องมีเลยต้องมีการตัดขมนิดนึง ขมเป็นบอระเพ็ดเลยแหละ นะครับผมเพราะว่า คืนนี้ก็คือเรียกว่ามนมีนาเนี่ยจะรู้ความจริงแล้วว่าเราอะ หลอกใช้เขา โดนตัดสัมพันธ์ นั่นแหละครับผมแต่ EP นี้ก็คือมันจะเป็น 2 EP เนี่ย EP 10 ใช่ไหม EP 10 EP 11 จะเป็น EP ที่เรียกว่ามันกลางเรื่องพอดีเนาะแล้วแบบมันจะเข้มข้นมากตอนถ่ายก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ intense มากแบบ ดุเดือดแบบมันข้นมากๆครับผม2 EP นี้เป็น2 EP ที่สำคัญมากที่สุดของเรื่องเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้น สายรักสายเลือด EP 10 11 เจอกันครับผม